เอาใหม่สิ
ยังตั้งจัง
สวัสดีครับคุณหมอก่อน
จังหวัดใดก็มีพ่อมันกับนี่ล่ะติดต่ออยู่พุ่นยายว่ามันลืมกาเรียนเอง
เอาใหม่สิ ยกมือด้วย สวัสดีครับคุณหมอยกมือด้วย
คุณหมอ
เออ สวัสดีครับคุณหมอยกมือด้วย
ถ้าไปหาคุณหมอน้องต้องว่าสวัสดีครับคุณหมอต้องทำอย่างนี้นะคะ
คุณครับคุณหมอ
อืมยกมือด้วย
ทำยกมือด้วย
ยกมือด้วยทำยังไงนะ
ยกมือ
คุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอทำยังไง
คุณหมอ
ยกมือสิครับ
สวัสดีครับยกมือ
กับ
อืมสวัสดีครับคุณหมอทำยังไง
กับ
สวัสดีครับคุณหมอ
คุณครับ
คุณหมอครับคุณหมอ
หมอ
เก่งจัง เด็กชายอัชวิน
ออนอิน
อืม น้องอะไร ชื่อน้องอะไรครับ
อาปุ๊
ชื่อน้องอะไรครับ
อัชวิน
ชื่อน้องอะไร น้องก้าใช่ไหม ชื่อน้องอะไร น้องก้าหรือเปล่า น้องก้าไหมนี่ น้องก้าไหมครับ ชื่อน้องอะไรเอ่ย ชื่อน้องอะไรเอ่ย
เป็น
แมงมุม
โบเบน
แมงมุม
โบเบน
รองเท้าสีอะไร
โบเบน
อืม
จิ้วจิ้วจิ้ว
อ้าว
มุมจิ้วจิ้ว มุมจิ้วจิ้ว
เฮ้ยคุณหมอมาแล้ว สวัสดีครับคุณหมอเร็ว ทำไง
คุณครับหมอ
สวัสดีครับคุณหมอ
คุณครับคุณหมอ
<laughs>
สวัสดีครับคุณหมอ
อืม อืม <laughs> อืม
จริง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 